จากนี้การเดินทางต่อของเรา มีคุณเก๋ใจดี อาสาขับรถไปส่งให้ถึงจุดหมายเพลเกสตูแลนด์เลยครับทำให้ประหยัดค่ารถบัสรับส่งไปได้เยอะเลย หากคุณผู้ชมมาก็มีอีกเส้นทางหนึ่งที่ไปได้นั่นก็คือ นั่งเรือเฟอร์รี่ต่อไปยังเมืองเทา แล้วนั่งรถประจำทางไปจนสุดสายก็ถึงได้เช่นกันครับ
ระหว่างสองข้างทางก็เต็มไปด้วยทุ่งข้าวมอสนะฮะ เป็นธัญพืชต่างๆที่ชาวนอร์เวย์เนี่ยนิยมปลูกไว้แล้วก็ไว้เป็นอาหาร ระหว่างทางเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศของความเขียวสดชื่นธรรมชาติของที่นี่นะ ที่นอร์เวย์เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆ ถ้าคนยุโรปเองเนี่ยจะรู้กันดีเลยว่าถ้ามานอร์เวย์เนี่ยต้องมาเที่ยวธรรมชาติครับ ระหว่างทางนะเราไม่ได้ขับรถกันเดี่ยวๆนะ จะเจอรถของนักท่องเที่ยวเนี่ยขับตามกันมาเรื่อยๆเลย เพราะว่าทั้งรถที่เป็นรถเก๋งรวมไปถึงรถที่เป็นรถบ้านที่มีพ่วงนะฮะ เพราะชาวนอร์เวย์เนี่ยในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขานิยมที่จะพาครอบครัวเนี่ยออกมาเที่ยวตากอากาศกัน
ระหว่างทางฮะเราไปรับเพื่อนเก๋ไปเที่ยวด้วยนะ เธอชื่อว่าลีกีตานะ หรืออะไรไม่รู้นะ แต่เราเรียกเธอว่าลิดกีตาแล้วกันจำง่ายดี ทั้งสองสาวบอกแล้วว่าจะนำทางขึ้นไปบนภูกระดึงนอร์เวย์นะ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงแค่นั้นเองด้วย speed แบบคนนอร์เวย์นะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า speed ของคนนอร์เวย์จะสู้ speed ของชาวกะเหรี่ยงชาวไทยแบบเราได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดู
เส้นทางที่จะไปนั้นนะ มันต้องข้ามฝั่งด้วยเรือเฟอร์รี่เท่านั้นนะครับ เพราะไม่สามารถใช้รถวิ่งไปถึงได้นะ เพราะว่านอร์เวย์เนี่ยเต็มไปด้วยธารน้ำแข็งที่ละลายจนกลายเป็นเกาะแก่งมากมายนับไม่ถ้วน คนที่เนี่ยนั่งรถต่อเรือกันจนชินแล้วนะ เรือของเราเนี่ยใช้เวลาข้ามฟาก ยี่สิบ นาทีฮะ แล้วก็ขับรถต่อไป ยี่สิบ นาทีก็จะถึงจุดขึ้นเขาของเราแล้วครับ นี่แหละฮะบรรยากาศของสองฝั่งที่เราจะข้ามฟากไปนะครับ ก็จะมีเรือเฟอร์รี่ข้ามไปมามากมายสองคนนี้เขาเดินไปฮะ <laughs> ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่ แล้วเราก็มาถึงจุดพักรถนะครับ ตอนนี้นะเราก็แปลงตัวเป็นชาวเขาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นดอยมาที่ภูกระดึงแห่งนอร์เวย์นะฮะเราขอตั้งเรียกมันว่าภูกระดึงแล้วกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันเรียกว่าอะไรยังไงครับที่นี่
เรียกว่า Preikestolen นะคะ
เพรเกสุแรน
เนี่ยค่ะ
เนอเนอออกเนอเนอนิดนึง
<laughs> อย่า Preke ก็คือ the priest เหมือนภาษาอังกฤษอะค่ะ priest ที่เป็นพวกนักบวช Stolen นี่ก็คือแปลว่า the chair the chair ก็หมายถึงว่าเป็นแท่นแท่นนั่งของนักบวชที่ว่าเวลาเอ่อสอนนะคะสอนคนที่ว่าเข้ามาในโบสถ์เลยค่ะถ้าเกิดเข้าไปในโบสถ์นี่จะเห็นที่ว่าเป็นแท่นที่ว่านักบวชเขามายืนตรงนั้นแล้วก็คือแท่นสู่
อ๋อ
Preikestolen นี่คือจะเป็นแท่นยาวไปเหมือนเป็นเก้าอี้ที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนขึ้นไปเรามาดู information ก่อนว่าความโหดของทางเป็นยังไงนะครับ คือต้องเจอทาง slope ขึ้นมาในระยะทางครึ่งกิโลเมตรก่อน แล้วก็ฟรึบฟรึบฟรึบ แล้วเราก็จะถึงขึ้นไปถึง เพรเกนจูแลน
Preikestolen <laughs> Preikestolen
เพรเกสจูแลน อย่าเอาอะไรกับผมเลยฮะไอ้เรื่องเรื่องภาษาเรื่องพูดอะไรเนี้ย เอาหมาขึ้นได้ใช่ไหมเอารองเท้าบูทขึ้นได้นะ
ได้ค่ะ ค่ะ
รองเท้าผ้าใบได้ แต่ว่าห้ามเอารองเท้าส้นสูง ใครมันจะบ้าใส่ส้นสูงขึ้นไปวะ เดี๋ยวก่อน อันนี้โดนมากๆเลย ขอกล้องซูมเข้านิดนึงนะฮะ นี่คือโลโก้ของที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นหน้าผาที่ว่ายื่นออกไป แต่มีรอยแตกครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะถ้าเกิดเราไปอยู่เยอะๆเนี่ยมันอาจถล่มมาเมื่อไหร่ก็ได้
แต่มันใช้เวลานานอยู่ค่ะหลายสิบหลายสิบปีหลาย
หลายสิบปีหลายร้อยปีใช่ไหมฮะ หวังว่าคงไม่ใช่วันนี้นะ เพราะเรามากับดวงฮะ รายการเราไป
และนี่ก็คือเส้นทางพิชิตเพรเกสตูแลนด์ของเรานะครับ แต่ว่าคุณ Hoo ครับมีจุดประสงค์แอบแฝงครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะไปดูเพรเกสตูแลนด์อย่างเดียวครับ เพราะว่าเขาได้ยินข่าวมาว่าบนนั้นเนี่ยมีคนใส่บิกินี่อาบแดดกันอยู่เยอะเลย รีบเดินดีกว่าครับคุณ Hoo ท่องเอาไว้บิกินี่บิกินี่บิกินี่ เพรเกสตูแลนด์อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวชื่อแปลกไม่คุ้นหูชาวไทยครับ เป็นที่ท่องเที่ยวอันท้าทายและดึงดูดใจนักปีนเขาและรักการผจญภัย ด้วยความสูง หกร้อยสี่ เมตร จากระดับน้ำทะเล พื้นที่ส่วนบนของหน้าผาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่ประมาณ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เมตรนะครับ การเดินทางไปสัมผัสเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ด้วยการเดินเท้าขึ้นไปตามเขา ซึ่งสลับความยากง่ายไปตามพื้นที่ครับ ระยะทางโดยรวมเนี่ยประมาณ สามจุดแปด กิโลเมตรเลยนะเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก แต่ละปีไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนเลยครับ
บรรยากาศเหมือนภูกระดึงบ้านเราเลย อากาศกำลังดี แล้วก็มีเต็มไปด้วยป่าสน
อืม
แต่ว่าป่าสนที่นี่กับบ้านเรามันเป็นสนคนละคนละแบบนะฮะ
<laughs> คนละแบบกันต้นสีสีขาวๆข้างในค่ะเขาเรียกว่าเบียก
ขาวๆ
เรียกยากมากเบียกเนี่ย
บีแยก
เออก็คือมันเป็นต้นไม้ประจำของที่นี่ซึ่งมันจะทนลมได้แล้วก็ทนความหนาวได้
อ๋อใช่เห็นที่บอกว่าที่นี่ภูเขาที่นี่เนี่ย
โล้นค่ะ
หัวโล้นไปหมดเลยเป็นเพราะว่า
ใช่ค่ะ ลมแรง
ไม่ใช่ไม่ใช่โดนตัดนะฮะ
ลมแรงมาก ไม่โดนตัดค่ะลมแรง
ลมแรงแล้วมันก็โค่นลงมาหมดเลย
ใช่ค่ะคือต้นไม้ไม่สามารถที่จะอยู่ได้มันก็เลยไม่ไม่เลือกที่จะเกิดบนนั้น
รากมันเกาะไม่ได้มันก็จะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหบรรยากาศภูกระดึงมากๆมีไลเคนนะเกาะตามต้นไม้นะครับมีพวกหญ้ามอสต่างๆขึ้นเต็มไปหมดเลย อากาศช่วงนี้หน้าร้อนของเขาก็ประมาณเหมือนภูกระดึงบ้านเราพอดีเลย
ค่ะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าองศาตอนนี้นะ ไม่เห็นจะเหนื่อยตรงไหนเลยทางมันก็เรียบๆธรรมดาฮะสบายๆ
นี่ยังไม่ออกจากลานจอดรถเลย
<laughs> ผมหอบแล้วเนี่ยนี่แค่ทางออกลานจอดรถเฉยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โถ่เอ้ย รอบ้างดิฮะ
นึกว่าชมธรรมชาติอยู่
หรอ นี่เป็นการเดินแบบ ชาวนอร์เวย์ speed แบบคนนอร์เวย์
ใช่ค่ะก็เดินใช่เดินเขาเดินเดินออกกำลังกาย
คนนอร์เวย์แข็งแรงออกกำลังกายทุกวัน
ใช่ค่ะออกกำลังกายทุกวัน
แต่อย่างเรานี่
<chuckles>
ปวดไขข้อไปหมดแล้ว เอาฮะลุยฮะ
ค่ะลุยค่ะเจอ
มีขั้นบันไดเป็นช่วงๆขั้นบันไดเนี่ยจากการสอบถามแล้วรู้ว่าเป็นชาวเนปาลฮะไม่รู้หลงมาได้ยังไงนะมาช่วยทำทางบันไดหินขึ้นให้ก็ทำให้เราขึ้นไปสู่ยอดดอยได้สะดวกขึ้นมากๆเลย เขาก็ทำแค่นี้เป็นตัวทีว่า tourist ขึ้นไปทางนี้แล้วทางลงก็จะกลับหัวก็เห็นแล้วก็ไม่รบกวนธรรมชาติด้วย
ไปทางนี้
ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วใช่ไหมเก๋
ยังไม่เลยค่ะยังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ
โอ้จากบนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเราสามารถเห็นทะเลแล้วก็มองไปเห็นแท่นขุดเจาะคือแท่นขุดเจาะใช่ไหมที่เหมือนยีราฟ
ใช่ค่ะตรงนั้นตอนนี้ก็น่าจะกำลังซ่อมแซมอะไรสักอย่างเป็นเหมือนครานเหมือนเครนนะคะ
อ่า
ตัวรถตัวรถที่ยกอะไร
อ๋อปกติจะไม่มีก้านโกเครนใช่ไหมจะเป็นแค่แท่น
ใช่ค่ะ มีเสาตั้งๆอะไรค่ะแล้วแต่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นหอคอยขึ้นมา โอ้โหน้ำมันเขาเยอะจริงๆนะ
น้ำมันเยอะ <chuckles>
ริมหาดริมทะเลอย่างนี้ยัง
ค่ะมองเหมือนใกล้นะจริงๆมันก็ไกลเหมือนกันนะคะ
มี อืม เขาทำทางเดินไว้ครับทำทางเดินไปบนทุ่งหญ้านะครับซึ่งบรรยากาศของทุ่งหญ้าตรงนั้นแล้วมีดอกไม้ดอกหญ้าต่างๆขึ้นเนี่ยมองไปรอบๆแล้วรู้สึกคุ้นเคย เหมือนกับสถานที่หนึ่งในบ้านเรานะถ้าพูดเล่นๆกันก็คล้ายๆกับทุ่งดอกกระเจียวนั่นเองถ้าใครเคยไปก็จะเห็นภาพแล้วดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนมากๆแต่แค่ไม่มีดอกกระเจียวสีชมพูชมพูขึ้นมานั่นเอง
เราถึงแล้วนี่ฮะ มีป้ายบอกแล้วว่าเราอยู่ที่ตรงนี้
ยังค่ะ ยังค่ะ นี่เพิ่งครึ่งทางค่ะ เราเพิ่งเดินได้ประมาณสองกิโลเมตร
มีคนคนเข้าใจคนที่มาแล้วโมโห ไม่จริง นิ้วขูดจนหายหมดเลย
ใช่ใช่เราเดินอีกประมาณกิโล
จริงๆเราว่าต้องใช้เวลาสองชั่วโมงขึ้นไป แต่ว่าเราใช้เวลาสองชั่วโมงมาครึ่งทาง
ใช่ ใช่ค่ะ
เยี่ยมฮะรายการนี้ ความเชื่อว่าคุณจะถึงที่นี่เร็วขึ้น ถ้าคุณเอานิ้วถูตรงนี้
<laughs>
ทุกคนเลยมาถูจนมันหายไปฮะ
ผมเชื่อที่ไหนเนี่ย
ผมว่าเป็นเกินความแค้นมากกว่า
ใช่ น่าจะมันอะไรเพิ่งแค่นี้เหรอ
ไป ปะ
โอเค ไปกันเถอะ
มีมีมีแค้นตรงนี้ด้วยนิดนึง โมโหตรงนี้ แต่ตรงนี้มากกว่า
ภารกิจ Mission Check In ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ภารกิจเพเกสตูแลนด์กำลังจะสำเร็จแล้ว สู้เขานะครับพอ backpacker ไหนว่าแน่ไงครับ ชาวดอยคุยเอาไว้เยอะครับ เดิน สอง ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ถึงไหนเลย แพ้ชาวนอร์เวย์ขาดลอยครับ ผมว่าไปพักกินกล้วย แล้วรีบเดินต่อดีกว่าท่องเอาไว้นะบิกินี่ ติดตามกันต่อในช่วงหน้ากับ Real Time